ฮัลโหลฮัลโหลครูจ๋าพาเรียนมาแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูจ๋าพามาดูเกี่ยวกับเรื่องของสัญลักษณ์ความเป็นอันตรายของสารเคมี เป็นสัญลักษณ์ที่อยู่ด้านหลังครูจ๋าปะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่พวกหนูๆนะคะจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ สัญลักษณ์ความเป็นอันตรายนะคะในระดับชั้นม.4 ค่ะนะคะซึ่งสัญลักษณ์แสดงความเป็นอันตรายของสารเคมีนั้นมีอยู่ทั้งหมด2ระบบ2ระบบนี้คือเฉพาะที่หนูจะได้เรียนในม.4 นะจริงๆแล้วมีอีกเยอะแยะเลยค่ะนะคะเพราะว่าแต่ละประเทศนะคะแต่ละกลุ่มของทวีปเนี่ยเขาก็จะมีสัญลักษณ์แสดงความเป็นอันตรายของสารเคมีของเขาเองนะคะแต่เพื่อให้ทั้งโลกค่ะนะคะมีความเป็นสากลเข้าใจตรงกันค่ะระบบแรกเลยนะคะก็คือระบบ GHS นะคะระบบนี้ค่ะนะคะจะเป็นการจำแนกประเภทแล้วก็การติดฉลากของสารเคมีนะคะที่เป็นระบบเดียวกันทั่วโลกเลยค่ะเด็กๆคะและอีกหนึ่งระบบที่ม.4 เนี่ยเราจะได้เรียนรู้กันนะคะเป็นระบบของ NFPA ค่ะนะคะโดย NFPA นั้นนะคะกำหนดโดยสมาคมการป้องกันอัคคีภัยแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาค่ะมาเริ่มกันที่ระบบแรกกันเลยค่ะลูกคะระบบ GHS ค่ะนะคะระบบนี้สัญลักษณ์จะเป็นตัวของสี่เหลี่ยม แนวทะแยงอย่างเงี้ยนะคะมาดูกันค่ะนะคะ สัญลักษณ์ทั้งหมด มีทั้งหมด9สัญลักษณ์ดังนี้ค่ะนะคะอันนี้กูจะอธิบายตัวของสัญลักษณ์ก่อนนะตัวที่1นะคะลูกเป็นลูกเปลวไฟอยู่ถูกไหมนะคะสัญลักษณ์ที่2คล้ายกับสัญลักษณ์ที่1นะเป็นคล้ายๆเปลวไฟแต่ว่าเป็นเปลวไฟที่อยู่บนวงกลมอีกทีหนึ่งนะคะสัญลักษณ์ที่3ตัวนี้ก็คือเป็นเหมือนมันระเบิดออกมาลูกปุ้งออกมาอย่างเงี้ยนะคะสัญลักษณ์ต่อไปค่ะนะคะตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของการกัดกร่อนค่ะลูกนะคะและตัวนี้เหมือนสากบ้านเราจริงๆแล้วไม่ใช่นะมันคือท่อนำแก๊สนั่นเองค่ะลูกนะคะส่วนตัวนี้ค่ะนะคะกะโหลกไขว้อยู่บนอะไรลูกอยู่บนกระดูกด้วยเป็นไงหมายความว่าเป็นไงคะสีแหงแก่เลยนะคะตัวนี้นะคะสัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจนะคะและตัวนี้ค่ะนะคะปลาตายแล้วก็ต้นไม้เหี่ยวแห้งค่ะนะคะก็คือเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่ะลูกและสุดท้ายนะคะสัญลักษณ์ที่9ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของมนุษย์นั่นเองค่ะ จากนั้นค่ะมาดูทีละตัวกันลูกนะคะตัวแรกสัญลักษณ์ไวไฟนะคะสารไวไฟก็คือมีเปลวไฟลูกนะคะขีดด้วยสีดำอยู่ตัวของสัญลักษณ์ของGHS นะคะเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมแนวทะแยงนะคะลูกมีกรอบสีแดงอยู่บนพื้นสีขาวนะคะนี่เป็นสัญลักษณ์แบบใหม่นะคะตัวของสารไวไฟสารไวไฟก็คือสารที่มันสามารถจะทำปฏิกิริยาแล้วลุกไหม้ได้ด้วยตัวของมันเองนะคะ ตัวนี้นะคะ นอกจากจะเป็นพวกแก๊สแล้วยังมีพวกของเหลวของแข็งได้ด้วยนะคะลูก ตัวที่2สัญลักษณ์จะคล้ายกันมากๆเลยนะคะระหว่างสารไวไฟกับสารออกซิไดซ์ตัวที่2เนี่ยมันคือสารออกซิไดซ์ดูง่ายๆลูกออกตัว O นะคะตัว O นะคะก็คือมี O มีวงกลมอยู่ก่อนนะคะแล้วค่อยเป็นตัวของลูกไฟค่ะสารออกซิไดซ์คืออะไรนะคะตัวนี้ตัวของมันเองอ่ะไม่ได้มีความสามารถในการที่จะลุกติดไฟเองได้เลยนะแต่ว่าค่ะมันเนี่ยนะคะเร่งให้ ตัวที่เกิดไฟไหม้อยู่แล้วเนี่ยมันมีการลุกไหม้ได้ดียิ่งขึ้นก็คือเป็นตัวโหมโรงนั่นเองลูกเนื่องจากว่าตัวของเขานะคะก็คือเป็นตัวที่ให้ออกซิเจนออกมานะคะเมื่อไหร่มีออกซิเจนประกายไฟหรือว่าการลุกไหม้ของเราก็จะรุนแรงขึ้นถูกไหมคะสารพวกนี้นะคะได้แก่พวกสารประกอบไฮโปคลอไรต์ค่ะหรือพวกเปอร์แมงกาเนตเป็นต้นนะคะซึ่งในห้องปฏิบัติการโดยทั่วไปพื้นฐานเนี่ยจะมีสารพวกนี้อยู่นะคะต่อไปลูกนะคะก็คือสารเคมีที่สามารถจะปุ้งนะคะระเบิดได้เลยนะคะตัวนี้ ก็คือสารที่มันสามารถที่จะก่อให้เกิดระเบิดได้เมื่อตัวของมันเองไม่ใช่อยู่ดีๆนะคะฉันอยากจะระเบิดตัวเองฉันก็ระเบิดอย่างนี้นะพวกนี้นะคะมันจะระเบิดได้ก็ต่อเมื่อมันได้รับความร้อนนะคะอุณหภูมิสูงมากๆหรืออาจจะมีตัวเร่งปฏิกิริยาอย่างอื่นเช่นมีแสงอย่างเงี้ยค่ะทำให้อุณหภูมิของเขาว่าสูงขึ้นนะคะจนจุดที่เขาสามารถที่จะจุดระเบิดได้นะคะสารกลุ่มนี้นะคะเป็นสารอันตรายอยู่ในกลุ่มของพวกไนเตรตค่ะลูกนะคะพวกคลอเรตเปอร์คลอเรตหรือว่าพวกดินปืนอย่างเงี้ยนะคะสามารถที่จะปุ้งปังได้เลยนะเก็บดีๆนะคะลูกต่อไปค่ะสัญลักษณ์นี้นะคะก็คือเทสารลงไปตัวนี้เทสารลงบนโลหะโลหะกร่อนเห็นปะเทลงมือมือเราก็เป็นไงคะมือก็กร่อนนะคะเนื่องจากว่าเขามีฤทธิ์ในการกัดกร่อนนั่นเองค่ะนะคะตัวนี้ค่ะจะเป็นอันตรายต่อการสัมผัสต่อผิวสัมผัสของร่างกายเรา นอกจากนี้นะคะยังสามารถที่จะกัดกร่อนโลหะได้ด้วยนะคะก่อให้เกิดการระคายเคืองค่ะระคายเคืองผิวหนังระคายเคืองต่อดวงตาของเราอย่างเงี้ยนะคะยกตัวอย่างเช่นกรดแก่เบสแก่นะคะหรือว่าสารที่มันดูดน้ำได้นะคะดูดซับน้ำเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ สัญลักษณ์ที่เหมือนสากที่ครูจ๋าบอกนะคะอันนี้ไม่ใช่สากลูกไม่ใช่สากนะคะมันคือสัญลักษณ์ของท่อนำแก๊สนะคะความหมายของเขาก็คือเป็นแก๊สภายใต้ความดันนั่นเองค่ะลูกนะคะเวลาเราจะขนส่งแก๊สนะคะเราจะอัดความดันให้เขานะคะตัวนี้นะคะเป็นแก๊สที่ไม่ไวไฟค่ะแล้วก็ไม่เป็นพิษด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะถ้าอยู่ดีๆนะคะภาชนะที่เขาบรรจุมาเนี่ยได้รับการกระแทกอย่างรุนแรงนะคะหรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุเวลาขนส่งอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเกิดระเบิดนะคะหรือได้รับความร้อนสูงมากๆจากภายนอกนะคะก็อาจจะทำให้เกิดการรั่วไหลหรือว่า เกิดการระเบิดขึ้นมาได้นะคะลูกยกตัวอย่างเช่น แก๊สออกซิเจนนะคะแก๊สไนโตรเจนพวกนี้ค่ะนะคะโอ้ตัวนี้มาแล้วลูกสัญลักษณ์อะไรคะกะโหลกไขว้ตัวนี้เป็นพิษรุนแรงร้ายแรงมากๆแค่สัญลักษณ์นี้มาแสดงว่าให้เห็นว่ายังไงแล้วเนี่ยคนที่ใช้ค่ะคุณอาจจะเหลือแค่กระดูก2ชิ้นนะคะจากทั้งหมดกี่ชิ้นเนี่ยในร่างกายของเราเหลือแค่กระดูก2ชิ้นเนี่ยค่ะกับกะโหลกแสดงว่าเขามีฤทธิ์เป็นพิษมากๆเลยนะคะสารเนี้ยค่ะเมื่อเข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ย มันจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อโครงสร้างของอวัยวะภายในของเรานะคะหรืออาจจะไปทำลายระบบต่างๆภายในร่างกายของเราจนไม่สามารถที่จะทำให้ระบบที่เคยทำงานอยู่เนี้ย มันทำงานต่อไปได้ลูกโดยที่การเข้าสู่ร่างกายนะก็อาจจะโดยการกินค่ะ ซึ่งบางครั้งนะคะเราไม่ได้ตั้งใจนะคะการสูดดมสารเข้าไปหรือบางครั้งอาจจะซึมผ่านนะคะเข้าไปทางผิวหนังเพราะฉะนั้นนะคะสารพวกนี้จะต้องโปรเทคมากๆถ้าเราจำเป็นต้องใช้เขานะคะ ต่อไปค่ะลูกสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะเครื่องหมายตกใจตัวนี้นะคะตัวนี้ค่ะเวลาใช้เครื่องหมายตกใจก็คือบอกให้เราว่าระวังนะคะควรระวังในการใช้ระวังยังไงนะคะเนื่องจากว่าตัวเขาเนี่ยจะก่อให้เกิดการระคายเคืองได้นะคะทั้งต่อผิวหนังลูกนะคะต่อดวงตาของเรานะคะบางคนแพ้นะคะแพ้พวกนี้ก็อาจจะเป็นผื่นคันขึ้นมาผื่นแดงอย่างเงี้ยได้หรือก่อให้เกิดพิษเฉียบพลันในบางคนนะคะที่แพ้ที่ครูจ๋าบอกนะคะหรือ เขาอาจจะก่อให้เกิดพิษต่อระบบอวัยวะเป้าหมายนะคะซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะไป โดนอวัยวะส่วนไหนภายในร่างกายของเรานะคะนอกจากนี้ค่ะนะคะสารบางตัวยังก่อให้เกิดอันตรายต่อชั้นโอโซนในบรรยากาศของเราด้วยนะคะโอ้แต่ละตัว <laughs> รุนแรงเนาะไปต่อค่ะลูกนะคะปลาตายต้นไม้แห้งนะคะปลาตายต้นไม้แห้งก็คือสัญลักษณ์ที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะคะลูกต่อสิ่งมีชีวิตนะคะมาดูซิว่านะคะตัวนี้นะคะคือถ้าใช้แล้วใช้ไม่หมดอย่าทิ้งลงน้ำโดยเด็ดขาดนะลูกอย่าทิ้งลงสู่สิ่งแวดล้อมโดยตรงให้หนูทิ้งในขวดเวสหรือขวดทิ้งสารที่อยู่ในห้องปฏิบัติการถ้าจำเป็นจะต้องใช้นะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะไม่ค่อยให้ใช้แล้วแหละปฏิบัติการที่เป็น สารที่เป็นพิษมากๆนะคะถ้าใช้ก็จะใช้ในปริมาณน้อยมากๆเลยนะคะจากนั้นเวลาทิ้งสารให้ทิ้งแบบที่ครูจ๋าบอกนะคะก็คือเขาจะมีขวดทิ้งสารในห้องปฏิบัติการอยู่แล้วนะคะจากนั้น คุณครูที่ประจำห้องปฏิบัติการนะคะก็จะมีมาตรการในการเก็บหรือกำจัดสารพวกนี้ต่อไปนะคะลูก มาดูร่างกายเราถูกช็อต <laughs> สัญลักษณ์ร่างกายถูกช็อตตัวนี้นะคะ ก็คือสารที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะเปิดไปเลยนะคะ ถ้าโดนพวกนี้นะคะ อันตรายอย่างไรลูกนะคะ สารที่มีสัญลักษณ์แบบนี้นะเขาอาจจะก่อให้เกิดโรคมะเร็งนะคะ หากพวกเรานะสูดดมเข้าไปนะคะ หรือสารพวกนี้มันซึมเข้าไปหรือว่ามันบังเอิญนะคะ เข้าสู่กระบวนการของร่างกายของพวกเราเข้าไปเนี่ยนะคะ บางคนนะคะลูกแพ้อาจจะทำให้เกิดการหอบหืดหายใจลำบาก เป็นพิษต่อระบบสืบพันธุ์ด้วยเป็นไงล่ะเป็นหมันขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้ยังก่อให้เกิดการกลายพันธุ์การกลายพันธุ์ในที่นี้ก็คือเซลล์มันจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งนั่นเองลูกนะคะ อันตรายจากการสำลักอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราไม่เผลอ กินเข้าไปหรือว่า ไม่กินของในห้องปฏิบัติการอย่างเงี้ยโอกาสที่มันจะเข้าสู่ร่างกายเราก็น้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการนะคะ ถ้าจำเป็นจะต้องใช้ต้องคิดถึงอันดับแรกเลยคือ safety ตัวเองให้มากๆค่ะลูกนะคะ ควรปฏิบัติตามข้อตกลงนะคะของห้องปฏิบัติการ ทีนี้มาดูข้อควรปฏิบัติเพื่อป้องกันอันตรายนะคะ จากสารเคมีพวกนี้หรือวิธีการเก็บรักษานะคะ ว่าเราควรจะเก็บเขายังไง อันดับแรกไวไฟลูกนะคะ สารไวไฟก็ควรเก็บให้ห่างจากบริเวณที่มีประกายไฟ ไม่ใช่ว่าเอาไปตั้งไว้ใกล้ๆเตาแก๊สหรือว่าตะเกียงแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ได้นะลูก หรือบริเวณที่แสงแดดหรืออุณหภูมิมันสูงมากๆลูกประมาณ 50 องศาขึ้นไป เขาอาจจะจุดติดไฟก็ได้ และที่สำคัญคือไม่ควรสูบบุหรี่นะคะ บริเวณที่มี สัญลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ โดยเฉพาะที่เราจะเห็นก็คือที่ปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ควรนะคะ ลูกในห้องปฏิบัติการ การใช้ตะเกียงแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยนะคะ ไม่ควรอยู่แล้วนะคะ ลูกออกซิไดซ์ค่ะ สังเกตไหมที่ครูจ๋าบอกว่าสาร2ตัวนี้มันคล้ายกันออกค่ะตัว O เขาจะมีวงกลม O อยู่ตรงกลางนะคะออกซิไดซ์ก็คือตัวมันไม่ได้ติดไฟก็จริง แต่มันทำให้คนอื่นทำไมคะ กระพือปีกลูกนะคะ เป็นตัวโหมโรงอะนะคะ ดังนั้นก็ควรเก็บให้ห่างจากสารที่มีสัญลักษณ์ไวไฟนะคะ เก็บให้ห่างจากบริเวณที่มีประกายไฟนะคะ เก็บให้มิดชิดให้มัดชัด <laughs> ให้มิดชิดเลยนะคะ หลังจากที่เราใช้งานเขาเสร็จเรียบร้อยค่ะลูก อีก2สัญลักษณ์ระเบิดปุ้งปัง ระเบิดปุ้งปังนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ มันอันตรายเราก็ควรเก็บให้ห่างจากบริเวณที่มีประกายไฟนะคะ การขนส่งอย่างเงี้ยนะคะ ก็ควรใช้ความระมัดระวังอย่างสูงนะคะ ในการที่จะขนส่งเขาไม่ให้เกิดแรงกระแทกนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้สารกัดกร่อน ถ้าสารกัดกร่อนเรารู้ว่ามันจะก่อให้เกิดการระคายเคือง การที่ถ้าเราจำเป็นจะต้องใช้เขา เราต้องโปรเทคตัวเองด้วยอะไรบ้างคะลูก ทุกอย่างเลย ถุงมือสวมเลยค่ะนะคะ แมสค่ะ ผ้าปิดปากปิดจมูกให้เรียบร้อย แว่นกันสารเคมีต้องมานะคะ งานนี้ เพราะว่าเขาอาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับดวงตาของเราด้วยก็ได้นะคะ ถ้ามีการกระเด็นหรือกระเซ็นขึ้นมานะคะลูก ต่อไปค่ะกะโหลกไขว้ กะโหลกไขว้ยิ่งต้องระวังมากๆครูจ๋าบอกแล้วว่ามันอาจจะทำให้เราเนี่ยเหลือแค่กะโหลกกับกระดูกแค่2ชิ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นการใช้นะคะ หลังใช้เก็บให้มิดชิดเลยค่ะนะคะ ปิดฝาเขาให้เรียบร้อย แยกเก็บอย่างดีนะคะ ถ้าจำเป็นจะต้องใช้สวมถุงมือนะลูก ผ้าปิดปากค่ะ เวลาจะทิ้งเขาควรทิ้งในบริเวณที่ทิ้งสารที่จัดเก็บต่างหากนะคะ ตัวอย่างอันเนี้ยเราสามารถที่จะพบในสารเคมีในบ้านเรือนของเราด้วยนะ เช่นตัวกำจัดมดกำจัดปลวกอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะมีนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้เสร็จล้างมือให้สะอาดเลยนะลูกนะคะ แล้วก็จัดเก็บให้พ้นจาก ลูกสมุนของเราตัวเล็กๆอ่ะนะคะ ต่อไปอีกอันนึงเครื่องหมายตกใจบอกแล้วเครื่องหมายนี้ให้ระวังการใช้เขาอาจจะก่อให้เกิดการระคายเคือง เพราะฉะนั้นถุงมือผ้าปิดปากอะไรคะดวงตาค่ะโปรเทคให้หมดนะลูก ต้นไม้ตายปลาตาย <laughs> ต้นไม้อะไรนะครูจะบอกว่าปลาตายต้นไม้แห้งปลาตายต้นไม้แห้งก็คือ ถ้าเราจะใช้เขาใช้เสร็จให้ระมัดระวังในการกำจัด ไม่ควรทิ้งลงในแหล่งน้ำนะคะ ไม่ควรทิ้งลงไปในดินนะคะ จัดเก็บสารเคมีพวกนี้ให้ดี เวลาจะทิ้งส่วนที่มันเหลือนะคะ ทิ้งในขวดทิ้งสารค่ะลูกนะคะ ตัวนี้ค่ะอันตรายต่อสุขภาพโปรเทคให้ดีที่สุดเลยนะคะ ลูกถุงมือถุงเท้านะคะ เสื้อกาวแขนยาวนะคะ ใส่เลยค่ะ ถ้าจำเป็นจะต้องทำปฏิบัติการเกี่ยวกับสารที่มีสัญลักษณ์ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพแบบนี้นะคะ ผ้าปิดปากแว่นกันสารค่ะ ทุกอย่างต้องครบนะคะลูก ต่อไปนะคะสากกระเบือของเราค่ะ ตัวของ แก๊สนะคะแก๊สภายใต้ความดันเนี้ยนะคะ เราไม่สามารถที่จะระมัดระวังอะไรได้ เราได้แค่ทำไมคะป้องกันค่ะ ป้องกันไม่ให้เขาได้รับความร้อนสูงนะคะ ไม่ให้เกิดการกระแทกรุนแรงในขณะที่เราขนส่งเขานะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายขึ้นระหว่างทางนั่นเอง อีกหนึ่งสัญลักษณ์ค่ะลูกนะคะ ที่หนูจะต้องเจอนะคะเป็นระบบ NFPA ซึ่งครูจะบอกว่าสัญลักษณ์เนี้ยนะคะ เราจะพบที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ลักษณะของเขาจะเป็นสี่ <laughs> ไปแล้วค่ะลิ้นจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ รูปแนวทะแยงคล้ายกันนะคะ แบ่งตารางเป็น4ช่องมาดูค่ะนะคะ4ช่อง4สีค่ะลูกแต่ละสีความหมายแตกต่างกันสีที่1ค่ะ สีแดงนะคะ สีแดงก็คือแสดงความ วาย มันไวไฟระดับไหนนั่นเองลูก สีต่อไปสีเหลืองค่ะ สีเหลืองก็คือความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยานะคะ สารแต่ละชนิดมีความว่องไวแตกต่างกันค่ะลูกนะคะ ฝั่งของสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินก็คืออันตรายต่อสุขภาพของเรานั่นเอง และสุดท้ายสีขาว สีขาวเนี่ยจะเป็นในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมสำคัญอื่นๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเจอที่เป็นตัว หนังสือบอกเช่น ALK นะคะ โลหะที่เป็นพวก alkaline นะคะ acid กรดนะคะ COR นะคะ พวกนี้นะคะ เป็นสารกัดกร่อนสารออกซิไดซ์สารที่เป็น poison เป็นพิษ หรืออาจจะเจอสัญลักษณ์ของกัมมันตรังสี สัญลักษณ์อันตรายทางชีวภาพอย่างเงี้ยนะคะ หรือตัว W แล้วมีขีดค่ะ อันนี้ก็คือตัวที่เป็นสารที่ทำปฏิกิริยากับน้ำได้นั่นเองนะคะ และสัญลักษณ์จริงจะมีลักษณะแบบนี้ลูก มีตัวเลขอยู่ข้างในค่ะ ซึ่งตัวเลขของเขานั้นบอกระดับความรุนแรงค่ะนะคะ เช่น 0 นะคะ มันก็จะเริ่มจาก 0 1 2 3 และจบที่ 4 ค่ะ เดาสิคะลูก อันไหนรุนแรงสุด บนลงล่าง ตัวเลขมากสุดค่ะ รุนแรงที่สุดนั่นก็คือระดับ 4 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น 0 3 2 แล้วก็ W ตัวนี้นะคะ 0 ก็คือความไวไฟเป็น 0 ก็คือไม่ไวไฟนั่นเองสารตัวนี้นะคะ สัญลักษณ์ต่อสุขภาพระดับ 3 แสดงว่าสารตัวนี้นะคะ อาจจะก่อให้เกิด ความเป็นอันตรายต่ออวัยวะภายในของเราได้นะคะ ต้องระมัดระวังค่ะลูกนะคะ ส่วนตัว 2 ค่ะ เกิดปฏิกิริยานะคะ ว่องไวไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ก็ควรระวังสุดท้าย W ค่ะนะคะ ตัวนี้ก็คือเกิดปฏิกิริยากับน้ำนั่นเอง โอเค สัญลักษณ์ความเป็นอันตรายของสารเคมีในระดับม.4 วันนี้ครูจะนำเสนอแบบคร่าวๆให้เรารู้จักสัญลักษณ์ ให้เรารู้จักว่าเราจะใช้เขาอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย